เทพ2.com เติมเกมแบบคุ้มๆ ราคาพิเศษ สะดวกรวดเร็วปลอดภัย พร้อมทั้งได้สนับสนุนช่อง JayMeander ไปในตัว ลิงก์อยู่บนจอและ description นะครับ
สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับเกม Ragnarok เวอร์ชัน PC Serv Class 3นะครับก็เป็นยังไงบ้างครับเจไม่ได้ทำแบบเป็นคลิปมานานเลยใช่ไหมครับส่วนใหญ่ก็จะเป็น stream อย่างเดียวแต่ว่าล่าสุดนะครับตัวเกมกำลังจะมีกิจกรรมใหญ่ครับก็จะเป็นตัวกิจกรรมครบรอบ4ปีก็แน่นอนว่าพอเป็นกิจใหญ่เป็นกิจ4ปีเนี่ยมันก็จะมีอีเวนต์นู่นนั่นนี่เพียบเลยใช่ไหมครับหนึ่งในนั้นที่ปกติต้องมีแน่ๆมีอยู่แล้วทุกปีก็จะเป็นตัวกิจกรรมเก็บเลเวลเราได้ของครับก็คือเหมาะสำหรับทั้งคนที่กำลังเล่นอยู่นะครับแล้วก็ปั้นตัวใหม่เพื่อเอาของใช่ไหมครับหรือว่าคนที่กลับมาเล่นคนที่มาลองเล่นครั้งแรกก็ได้เหมือนกันโดยคลิปสถานที่เก็บเลเวลนะครับก็จริงๆในช่องเคยมีทำไว้แล้วครับแต่ว่านานมากแล้วครับเป็นตั้งแต่เกมเปิดแรกๆเลยตัวเกมมันก็อัปเดตเรื่อยๆใช่ไหมครับมีแบบใหม่ๆได้ EXP ดีกว่าเข้ามาหลาย map มากๆครับก็เดี๋ยววันนี้มาอัปเดตกันหน่อยละกันโดยอันนี้จริงๆก็ต้องบอกว่าผิดแผนเจนิดนึงเหมือนกันนะครับเพราะว่าปกติไอตัวกิจครบรอบปีเนี่ยเขาจะมีแจกตัวละครเลเวลเยอะมาให้ใช่ไหมครับแต่ว่าปกติเนี่ยก็คือ jumping จะเป็นคลาส3เลเวล100ก็เลยเตรียมเป็นที่เก็บเลเวล100ถึง200ไว้ให้แต่ว่ารอบนี้จริงๆเกมใจดีขึ้นกว่าเดิมนะครับแจกเป็นตัวเลเวล150เลยนะครับแต่ว่าก็ถือว่าเตรียมที่เก็บเลเวล100ถึง150ไว้แล้วก็ใส่ไปในคลิปด้วยละกันแต่ว่าถ้าเกิดสมมติใครจะดูเฉพาะช่วง150ถึง200นะครับก็ไปตรงกลางๆคลิปได้เลยครับแล้วก็นี่เจคัดมาเฉพาะ map ที่ส่วนตัวคิดว่าเก็บเลเวลได้ไวสุดของปัจจุบันนะครับก็อาจจะไม่ได้พูดถึงบาง map เหมือนกันบาง map จริงๆก็ใช้ได้อยู่นะครับอาจจะเลเวลช้าลงแต่ว่า drop ของดีกว่าอะไรเงี้ยครับสลับกันไปแล้วก็อย่างตัว quest ป้ายปัจจุบันก็ยังมีทำกันอยู่บ้างนะครับแค่อาจจะไม่ได้นิยมเท่าเมื่อก่อนมันก็ยังถือว่าเวลไวอยู่นะครับแต่ว่ามันจะไวสำหรับคนที่ทำคล่องๆครับแบบมันจะมีที่เราเคยได้ยินกันใช่ไหมครับป้ายคูณ2ต้องรับที่ map ส่งที่ map เราก็ต้องมีตัวแบบว่าไป save warp เปิด warp ให้ตีมอน quest คล่องๆจำ map ได้อะไรเงี้ยครับก็คือถ้าเกิดเป็นสำหรับผู้เล่นใหม่หรือว่าคนที่เพิ่งกลับมาเล่นนะครับลืมไปหมดแล้วเนี่ยส่วนตัวก็ไม่ค่อยเชียร์เท่าไหร่นะครับตีมอนธรรมดาไวกว่าแล้วก็คลิปนี้เจไม่ได้ทำที่เวล1-99 ไว้ให้นะครับเพราะว่าจริงๆมันแทบจะเหมือนกับเมื่อก่อนหมดเลยครับงูดำมังกรเขียวลิงหินลิงไฟที่เราตีกันจนเบื่อใช่ไหมครับตอนนี้ก็ยังต้องตีอยู่แต่ว่ามันก็จะดีกว่าเมื่อก่อนหน่อยครับก็คือเกมมีปรับตัวหลอด EXP ให้แล้วก็คือช่วงเลเวล1-99 เนี่ยก็จะไวขึ้นนะครับแล้วก็จริงๆช่วงเลเวล1-99 เดี๋ยวนี้ของในเกมมันอัปเดตไปไกลแล้วด้วยนะครับตัวละครเลเวล1เนี่ยเราสามารถไปยิง one hit มอนเลเวล120 กว่าได้ก็ถือว่าเวลไวมากๆเลยครับแม้ว่าจะโดนหัก EXP แบบขั้นบันไดก็ยังถือว่าไวอยู่ก็เรื่องนี้เจบีทำเป็นคลิปไว้ให้แล้วครับยังไงลองดูตัวนั้นเพิ่มเติมก็ได้โอเคก็ถือว่านอกเรื่องมาซะยาวเลยใช่ไหมครับเดี๋ยวเราไปดูสถานที่เก็บเลเวลกันดีกว่าครับ โอเคก็มาเริ่มกันที่ที่แรกนะครับอันนี้ก็จะเป็นสำหรับเลเวล100ถึง115นะครับไอ้100ถึง115ที่ว่าเนี่ยคือหมายถึงเลเวลตัวละครเรานะครับก็จะเป็นตัว map จูปิลอสครับแต่ว่าไม่ได้เป็นจูปิลอสเมื่อก่อนที่เราเวลกันนะครับเราจะไปเก็บไอ้ตัวจูปิลอสชั้นในแทนเพราะว่าได้ไอ้ตัวมอนแน่นกว่าครับเก็บเลเวลไวกว่าโดยวิธีการไปเนี่ยเราจะใช้ตัวใบ warp ไปเลยนะครับก็จะเป็นตัวนี้เนาะคือถ้าเกิดเรามาเล่นแรกๆเนี่ยอาจจะยังไม่มีใช่ไหมครับแต่ว่าเดี๋ยวถ้าเกิดใครมาเล่นตอนกิจครบรอบพอดีเนี่ยไอตัวกล่อง booster เนี่ยตัวเกมแจกเยอะมากเลยครับแจกเยอะจนใช้ไม่หมดเลยหรือว่าถ้าเกิดสมมติใครไม่มีจริงๆเนี่ยจะซื้อจาก cash shop ก็ได้ครับหรือว่าจะไป map ตามปกติก็ได้แต่ว่านี่เจขออนุญาต warp ไปแล้วกันนะคือ warp ไปจนชินจนแบบว่า ว่าแบบว่าคล้ายๆกับเดินปกติลำบากเลยไม่ค่อยชินเลยก็จะเป็นนี่นะครับ map จูปิลอสคอนะครับก็จะเป็นตัวนี้เนี่ยเราก็กด warp ไปเลยนะครับ นี่นะก็เดี๋ยวรอโหลด map แป๊บหนึ่งก็จะเป็นอันนี้ครับก็คือจะเป็นไอตัวหุ่นที่เราคุ้นเคยกันแต่ว่ามอนมันจะเยอะกว่านะครับอันนี้เจอบอสด้วยบอสเกิดไม่มีคนมาล่าแต่เราฆ่าไปแล้วกันเนี่ยมอนแน่นกว่านะครับก็อยู่ตรงนี้ถึงตามที่บอกเลย100ถึง115เจลองแล้วน่าจะไวสุดละมั้งเพราะว่าจริงๆมันจะมีอีกวิธีหนึ่งคือตอนเลเวล109เนี่ยครับเราไปที่ map Nameless ชั้น2ได้ใช่ไหมก็เป็น map ยอดนิยมแต่ว่าส่วนตัวเจว่า map นี้ไวกว่านะคือมันจะเป็นมอนเลเวลน้อยกว่าแต่ว่าด้วยความเนี่ยผมเห็นไหมเต็มจอเลยด้วยความที่มอนมันแน่นกว่าผมว่าไวกว่านะครับก็จะเป็นอันนี้นะ100ถึง115ถัดมานะครับก็จะเป็น map ที่215ถึง125นะครับก็จะเก็บเป็นตัวดันมังกรชั้น3ครับก็อันนี้เป็น map ที่ส่วนตัวว่าน่าเบื่อมากเลยนะคือแบบว่าเสียงเพลงมันชวนหลับมากเลยใช่ไหมแต่ว่าก็เวลไวสุดของช่วงนี้ละครับก็เหมือนเดิมนะครับใช้ใบ warp ไปอันนี้เราจะพิมพ์เป็นไอตัวโค้ด map ก็ได้นะครับหรือว่าพิมพ์เป็นชื่อมอนก็ได้อย่างบางทีเจจำไอตัวเลข map ไม่ได้ก็พิมพ์เป็นชื่อมอนก็ได้ก็จะเป็นตัวนี้นะครับไอตัวมังกรอาซิดัสใช่ไหมครับ130อันนี้มันจะมีแนวแยกด้วยนะครับเวลาเรา warp ไปก็ต้อง warp ไปที่ map หลักนะ warp ไปไอตัวเนี่ยอย่างถ้าเกิดสมมติเรา warp ไปตัวแนวย่อยใช่ไหมครับมัน warp ไปไม่ได้นะก็คือกดเป็นอันนี้นะครับ-3ใช่ไหม นี่นะครับ หน้าตา map ก็จะเป็นประมาณนี้เดี๋ยวรอโหลดแป๊บหนึ่ง warp มาได้เลยนะครับ map แรกๆแต่ว่าเดี๋ยวพอตอนช่วงเลเวลเยอะๆเงี้ยมันจะเริ่มมี map ที่แบบว่าอาจจะ warp ไปตรงๆไม่ได้ต้องไปที่หน้าทางเข้าดันพวกดันแบบ illusion อะไรเงี้ยเดี๋ยวพาไปดูนะครับ map นี้ก็ประมาณนี้ครับก็มอนก็ไม่ได้ถือว่าแน่นเท่าไอตัวจูบิลอสตะกี้นะครับแต่ว่าก็พอเวลได้ใช่ไหมได้อยู่แต่นี้ถ้าเกิดจริงๆจังหวะคนเยอะๆเนี่ยก็ถือว่าแน่นเหมือนกันนะแต่ว่ามันก็ยังดีที่ map นี้นะครับมีอย่างที่บอกเนี่ยมีตัวย้าย channel ได้นะครับไปแนวอื่นได้นะถ้าเกิดสมมติแนวหลักมันคนเยอะตี้เยอะไปนะครับโอเคก็จะเป็นประมาณนี้นะครับตัว map ที่2ถัดมานะครับก็จะเป็นตัว map ดันแมวชั้น2นะครับก็เป็น map ยอดนิยมเมื่อก่อนใช่ไหมครับแต่ว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยตัวละครเราเก่งขึ้นเราอาจจะอยู่แค่ช่วงรอยต่อแป๊บเดียวครับ125ถึง127ให้เราไปแลบ4ได้แล้วก็ไปต่อที่แลบ4นะครับก็วิธีการก็ warp เหมือนเดิมใช่ไหมครับอันนี้เจก็จำชื่อตัว map ไม่ค่อยได้ก็ search เป็นชื่อมอนละกันครับเป็นบาซิลิสนะครับมันจะมีบาซิลิสเลเวลเนี่ย20ใช่ไหมครับแล้วก็140แล้วก็148แล้วก็ไปตัว140นะครับเราเลเวล125พอดีใช่ไหมครับห่าง15เวลไม่โดนหัก EXP พอดีนะครับก็ warp ไปนะครับอันนี้ก็อยู่แป๊บเดียวอย่างที่บอกนะอยู่แค่125ถึง127นะครับหรือว่าจริงๆถ้าเกิดสมมติตัวละครเราสู้แลบ4ไม่ไหวจริงๆจะอยู่อันนี้ยาวหน่อยก็ได้นะครับก็ถ้าเกิดสมมติไม่ไปแลบ4ก็อยู่นี่ถึงตรงประมาณ135ใช่ไหมครับแล้วก็ไปชั้นถัดไปให้ถึง140แล้วค่อยไปตัวดันน้ำครับดันน้ำอันนี้จะเป็นดันใหม่ละเพิ่งมาถ้าเกิดสมมติใครไม่ได้เล่นสักพักอาจจะไม่เคยไปใช่ไหมครับก็เดี๋ยวพาไปดูในช่วงถัดไปของตัวคลิปนะครับก็ดันแมวก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นตัวแลบ4ครับอยู่ตั้งแต่127ถึง140นะครับอันนี้จะแอบไปค่อนข้างยากนิดนึงละเพราะว่าเราใช้ใบ warp ไปที่แลบ4ตรงๆไม่ได้นะครับต้องไปแลบ3แล้วก็เดินต่อนะแล้วแลบ3จริงๆมันก็แอบโหดนิดนึงใช่ไหมบางทีเราอาจจะแบบว่าเผลอๆโดนฆ่าก่อนถึงแลบ4ก็ได้นะครับโอเคก็เดี๋ยว warp ไปนะครับเหมือนเดิม JP เป็นชื่อมอนละกันนะครับก็เป็นตัว Cecil Demon ละกันอันนี้นั้นมันจะเป็นดัน03ใช่ไหมครับก็คือเป็นชั้น3นะครับก็ warp ไป อันนี้นะครับแต่ว่าเนี่ยยังดีที่มันใช้ wing ได้นะเนี่ย wing อย่างนี้ได้แต่ว่าไอ้นี่ไม่ได้นะครับก็หมายถึงว่า warp ไปชั้น4ตรงๆไม่ได้เนี่ยอาจจะต้องวิ่งแล้วไอ้จุดที่เราจะไปเนี่ยก็คือจะเป็นขวาล่างตรงนี้ครับผมไปตรงนี้แล้วกันผมกดพุดดิ้งวิ่งช่วยแล้วกัน เนี่ยมันอาจจะต้องเคลียร์มอนระหว่างทางด้วยไม่งั้นบางทีโดนลุมก็เจ็บเหมือนกันนะถ้าเกิดแบบบางทีมันหลายๆตัวใช่ไหมก็ยิงตามทางไปด้วยอะไรเงี้ย อันนี้ลำบากหน่อยตรงที่อย่างที่บอกแหละครับไป map ลำบากนิดนึงเนี่ยบางทีก็เยอะเดี๋ยวเราก็เข้า warp ตรงนี้นะครับจริงๆไอ้ตัวแลบ4เนี่ยเจว่าแอบสบายกว่าแลบ3นี่นะแลบ3นี่โหดอยู่ใช่ไหมครับก็ประมาณนี้ครับก็ตีตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็เวลไวมากเลยครับแต่ว่ามอนแอบโหดนิดนึงนะบางทีอาจจะต้องแบบว่าวิ่งแล้วแบบยังไงดีล่ะวิ่งแล้ว skill แล้วก็วิ่งออกเลยอะไรเงี้ยเพราะบางทีมันมีแบบปาขวดมีนู่นมีนี่แอบแรงเหมือนกันนะครับมีเวทด้วยอะไรเงี้ยตรงนี้ก็เวลไวครับก็เมื่อก่อนเราจะอยู่กันจนถึง150เลยใช่ไหมครับเดี๋ยวนี้140พอเพราะว่ามี map ใหม่มาครับ map ไอตัวดันน้ำที่พูดถึงก็เดี๋ยวไปดูกันต่อครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นช่วงเลเวล140ถึง150นะครับก็จะเริ่มเข้าสู่ตัวดัน Illusion ละอันนี้สำหรับใครที่ไม่ได้เล่นนานไม่รู้จักตัวดัน Illusion นะครับก็ว่าง่ายๆว่ามันเป็นดันเก็บเลเวลอย่างหนึ่งละกันแต่ว่ามันจะดีตรงที่ไอตัวมอนในดัน Illusion เนี่ยเราสามารถเก็บเลเวลแบบข้ามเลเวลได้นะครับไม่โดนหัก EXP นะเหมือนแบบเซิร์ฟนี้ปกติเราจำกันได้ใช่ไหมครับถ้าเกิดสมมติมอนเลเวล100เนี่ยเราห่างได้15เลเวลก็คือเรามาเวลได้ตอน85ที่เราไม่โดนหักใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าเป็นดัน Illusion เนี่ยสมมติมอนมัน200นะครับเราเลเวล100เงี้ยก็ได้ EXP เต็มๆนะครับแต่ว่ามันฟังเหมือนดีใช่ไหมแต่ว่าความจริงมันก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นนะเพราะว่าไอตัวดัน Illusion เนี่ยเราไม่โดนหัก EXP ก็จริงแต่ว่ามันก็จะมีเรื่องของการจำกัดเลเวลที่เราเข้าไปได้นะครับคืออย่างเราดูในจอเนี่ย Illusion Underwater นะครับก็มอนมันมากสุด150ใช่ไหมถ้าเกิดเราเข้ามาตีมันได้ตั้งแต่เลเวล100เงี้ยเลเวลเราน่าจะกระฉูดใช่ไหมครับแต่ว่าอันนี้ก็คือดันนี้เข้าได้ตอน140นะครับก็จะเป็นตามชื่อเลยนะครับเป็นชั้นแรกนะเดี๋ยวมันมีชั้น2ด้วยนะครับเก็บตอน140ถึง150วิธีการเข้าเนี่ยจริงๆมันต้องมีทำ quest ก่อนนิดนึงด้วยครับแต่เจไม่ได้พูดถึงใน stream นี้ละกันพูดผิดไม่ได้พูดถึงในคลิปนี้ละกันนะครับเราเปิด search ในเว็บแป๊บเดียวเสร็จเลยครับ quest แค่แบบคุยแป๊บเดียวคุยแล้วก็ข้ามเมืองแล้วก็คุยประมาณแบบไม่เกิน10นาทีเงี้ยครับก็จะเข้าตัวดันได้นะครับแล้วก็พอเราทำ quest เสร็จมันก็คือจะเข้าตรงที่เจอยู่ในจอตรงนี้ครับด้านล่างเมืองอิสลูนะครับคุยกับตัวนี้ นี่นะคุยยาวนิดนึงนะครับ ก็เข้าไปนะครับแล้วก็ดัน Illusion ปกติแถวๆหน้าดันเนี่ยมันจะมี quest ให้รับด้วยนะครับก็คือจะเป็น quest แบบตีมอนในดันนั้นนี่แหละเนี่ยจะมี quest ขึ้นมาใช่ไหมรับเสร็จแล้วก็ตีมอนในดันแล้วก็ส่ง quest ก็ได้เป็น EXP เพิ่มเติมนะครับแล้วก็ใช้ได้ตัวของที่เอาไว้ใช้ทำของของดันนั้นๆด้วยอะไรอย่างนี้นะครับแต่ว่าต่อให้เราไม่ทำของก็อย่างที่บอกแหละเราก็รับแล้วก็ตีมอนแล้วก็ส่ง quest ได้ EXP นะครับก็ช่วยได้เนาะอันนี้เดี๋ยวก็พาไปดูตัวดันหน่อยก็ถือว่าเป็นดันที่โอเคนะครับมอนมันจะค่อนข้างแน่นนะแล้วก็ได้ EXP ต่อตัวเยอะด้วยอันนี้สำหรับใครที่ไม่ได้ตามเกมนานนะครับก็มอนหลังๆมาเนี่ยมันจะเหมือนแบบว่ามอนเลเวลเท่ากันแต่ว่าเลือดเยอะขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมและยิ่งมอนแบบว่าต่อให้เลเวลเท่ากันนะแต่เลือดเยอะกว่า EXP ก็จะได้เยอะตามเลือดอะไรเงี้ยครับอย่างอันนี้ก็คือเป็นได้ตัวอะไรเนี่ยถ้าเกิดเราดูจากในจอก็ตัวละประมาณ 30,000 ใช่ไหมก็คือเยอะกว่าไอตัวแลบ4ด้วยนะครับ ก็เวลได้เวลโอเคอยู่ถึง150นะครับแบบนี้ ถัดมานะครับช่วงเลเวล150ถึง160ก็จะเป็นตัวดันเต่าครับเวอร์ชัน Illusion นะครับก็อันนี้เหมือนเดิมว่าต้องทำ quest ก่อนเข้าดันนิดนึงแต่ว่าแค่คุยๆแล้วก็เข้าได้เลยนะครับซึ่งตอนเราเวลเนี่ยเข้าไปถึงมันจะมี2ชั้นเลยนะครับก็ให้ไปเวลที่ตัวชั้น2นะครับเวลไวกว่าคุยกับ NPC ตัวนี้นะครับขวาล่างอัลเบอร์ต้านะครับอันนี้ถ้าเกิดสมมติเราทำ quest เสร็จแล้วนะแต่ว่าถ้าเกิดมาเริ่มทำ quest ก็เริ่มทำตรงนี้เหมือนกันอันนี้นะครับเข้าไปเสร็จแล้วก็คือเราไปชั้น2ได้เลยนะครับอยู่ขวาล่างเหมือนกันวิธีการไปเดี๋ยวแป๊บหนึ่งผมวิ่งให้มันลงก่อน จบละแล้วดูวิ่งแบบว่าไม่ได้ใกล้เคียงตรงขวาล่างเลยโอเคได้แล้วครับอันนี้จะมีถึงแค่2ชั้นนะครับไม่เหมือนดันเต่าที่แบบว่ามีหลายๆชั้นเมื่อก่อนที่เราคุ้นเคยกันใช่ไหม ก็จะเป็นประมาณนี้มอนก็แน่นเหมือนกันครับเนี่ยก็คือตามในจอเลยมอนเยอะไหมอ๋อแล้วก็ดันนี้จริงๆถ้าเกิดเป็นไปได้เรากดตัว by defense ด้วยก็ดีนะครับเพราะว่าไอตัวเต่าน้ำแข็งเนี้ยมันมีแบบว่าตีแล้วเราติดแช่แข็งนะคือมันก็อาจจะไม่ได้อันตรายถึงขนาดตัวละครเราตายหรอกแต่ว่าก็คือแบบว่าเวลาติดแช่แข็งมันก็เสียเวลารอหายแช่ใช่ไหมก็เสียเวลาเก็บเลเวลเรานะครับก็เป็นดันนี้นะครับ150ถึง160นะครับ ทีนี้นะครับเดี๋ยวขอแทรกนิดนึงก็คือจะเป็นตัวเรื่องของ map Lab 5ครับเราน่าจะคุ้นเคยกันใช่ไหมครับ Lab 5ก็คือเป็น map ที่เมื่อก่อนเป็น map ที่โหดมากๆ map หนึ่งใช่ไหมครับแต่ว่าด้วยปัจจุบันเนี่ยด้วยความที่ของในเกมมันอัปเดตไปไกลแล้วนะครับตอนนี้เราสามารถสู้ Lab 5กันได้แบบสบายมากเลยใช่ไหมครับแล้วก็ Lab 5เนี่ยปัจจุบันด้วยความที่มันสบายขึ้นเนี่ยเราเอามาใช้เก็บเลเวลได้ด้วยนะครับ Lab 5มันจะดีตรงที่เราสามารถเข้าไปตอนไหนก็ได้แล้วก็ตัวละครเนี่ยหมายถึงว่าตัวผู้ผิดตัว NPC ที่เราไปตีเนี่ยตัวมอนเนี่ยมันเป็น class boss นะครับก็คือแน่นอนว่าพอเป็น class boss เนี่ยได้ EXP เต็มๆนะครับไม่โดนหัก EXP จากเรื่องของ15เลเวลด้วยก็คือถ้าเกิดสมมติของเราแบบว่าเทพมากๆไปตั้งแต่เลเวลน้อยๆก็จะเก็บเลเวลที่ Lab 5ได้นะครับแล้วก็ไวด้วยโดยนี้เจมีทำเป็นคลิปแนวทางไว้ให้ในช่องครับใครอยากดูเพิ่มเติมเรื่องนี้ก็ลองดูจากคลิปในช่องเพิ่มเติมก็ได้ก็คือจะเป็นตัว Warlock นี่แหละครับตัวที่อยู่ในจอตอนนี้แหละครับไปเวลมาตอนเลเวล100นะครับก็ถือว่าขึ้นไวนะไวกว่า map ที่เจพูดถึงก่อนหน้านี้ตอนต้นคลิปนะครับแต่ว่านี่หมายเหตุไว้ว่าเจมีลอง test จับเวลาให้แล้วครับก็คือมันจะไวกว่าจนถึงเกาะเต่าไอ Illusion ชั้น2ที่เราเพิ่งไปดูกันตะเกียครับแต่ว่า map หลังจากเกาะเต่านะครับพวกแบบดันลิงพวกแบบ160บวกอันนั้นแลบ5จะไม่ไวกว่าละครับก็คือเหมือนแบบแลบ5ก็เป็นทางเลือกได้ครับไวกว่าในช่วงแรกถ้าเกิดสมมติ map ที่พูดถึงตอนต้นคลิปมันมีคนไปเยอะนะครับ ถัดมานะครับช่วงเลเวล 160ถึง170 ก็เป็นตัวดัน Illusion อีกแล้ว Illusion ยาวๆเลยใช่ไหมครับ อันนี้จะเป็น Illusion ตัวดันลิงนะครับ ก็วิธีการมาเนี่ย ก็ตอนแรกเรามาที่เมืองโคโมโดครับ แล้วก็เป็นด้านบนสุดนะครับ เข้าตัวดันไป มันจะเหมือนดันที่เราไปเจอ Static Golem เมื่อก่อนเนี่ยครับ แต่ว่าอันนี้ก็คือเราจะไปต่อที่ขวาบนนะครับ อันนี้วิ่งดีใช่ไหมวิ่งแป๊บเดียวลงขวาบนเลย แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ มันมีต้องคุย quest นิดนึงอ่ะ คือแบบว่าไม่รู้เป็นอะไรของไอตัวดัน Illusion ต้องมีแบบว่า quest ก่อนเข้านิดนึงคุยนู่นคุยนี่นะครับ แต่ว่าก็แป๊บเดียว อันนี้ถ้าเกิดสมมติใครจะดูวิธีเต็มๆก็ search Google ก็ได้ครับ ตัวเว็บไซต์ Official ก็มีทำไว้ให้แล้วนะครับ อันนี้ก็เนี่ยครับคุยแล้วก็เข้าไป ไอ้ดันเนี้ยมันจะพิเศษนิดนึงคือมันจะมี2เวอร์ชันนะครับ เป็นเวอร์ชันที่เป็นพวกลิงหนังติ๊กเกิดกับเป็นเวอร์ชันที่เป็นไอ้พวกตัว Static Golem เกิดครับ ก็เนี่ยอย่างอันนี้เป็นเวอร์ชันที่เป็น Static Golem เกิดก็ ถ้าเกิดว่าตามตรงไอ้เวอร์ชันที่เป็นลิงเกิดอะเวลไวกว่านะครับ แต่ว่าก็ไม่เป็นไรก็ยังถือว่าไวกว่าเกาะเต่าอยู่ดีอะไรเงี้ย ก็คือถ้าเกิดเรามา map นี้เจอเวอร์ชันลิงก็ดีใจกว่าใช่ไหมก็เวลไวกว่า แต่ถ้าเกิดเป็นเวอร์ชันที่ไม่ใช่ลิงก็โอเคครับก็เวลได้ก็เวลไวอยู่ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ตอนช่วง 160ถึง170 นะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นตัวดัน Illusion ป่าบาโฟครับสำหรับเลเวล 170ถึง175 แต่ว่านี้ถ้าเกิดสมมติใครสังเกตในจอเนี่ยจะมีเขียนวงเล็บไว้ใช่ไหมครับว่าจะอยู่ถึง 180 ก็ได้ เพราะว่าจริงๆ ถ้าเกิดสมมติเราจะเน้นเลเวลไวเนี่ยตอน 175 นะครับเราจะย้ายไปตัวแมกมา3แทน แต่ว่าทีนี้บางอาชีพบางสายเนี่ยอาจจะไปแมกมาไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ครับเพราะว่ามอนมันจะค่อนข้างวุ่นวายกับเรานิดนึงมันมีแบบว่าสะท้อนมีพังเกาะมีอะไรพวกเนี้ยครับก็คือถ้าเกิดสมมติเราไปแมกมา3ได้สะดวกนะครับก็ไปแมกมา3ดีกว่าครับเวลไวกว่า แต่ว่าถ้าเกิดไม่ค่อยโอเคจริงๆก็อยู่นี่ถึง 180 ก็ได้ ก็ดันนี้นะครับ Illusion ป่าบาโฟใช่ไหมครับเข้าที่ป่าบาโฟเวอร์ชันปกตินะครับก็คือจะเป็นป่าด้านบนของพอนเทล่าใช่ไหมครับเข้าไปเสร็จแล้วแน่นอนว่ามี quest เหมือนเดิมนะครับนิดหน่อยเนาะแต่ว่าก็นั่นแหละก็คือคุยแป๊บเดียวนะครับแต่ว่ามันก็มีเนาะก็จะเป็นนี่นะครับพอถ้าเกิดนี้คือทำ quest มาแล้วนะก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้ครับก็จะเป็นตัวป่าบาโฟมอนอันนี้เยอะมากนะครับแล้วก็จริงๆ map นี้เนี่ยอาจจะคนเยอะนิดนึงนะเพราะว่ามันเป็น map ยอดนิยมด้วยคือไอตัวป่าเนี่ยมันนอกจากจะเก็บเลเวลดีแล้วเนี่ยมันก็ฟาร์มเงินได้ค่อนข้างโอเคนะครับขยะแบบว่าเยอะราคาดีเนี่ยเราจะเห็นคนคล้ายๆกับว่าตะกี้เราอัดคลิปมานี้เป็นช่วงนอกกิจใช่ไหมแทบไม่เจอคนเลยใช่ไหมครับอันนี้เนี่ยเจอคนฟาร์มแบบว่าแทบทุกห้องเลยเนี่ยเพราะว่าไอตัวขยะมันก็ราคาดีด้วยแล้วก็เลเวลก็ดีด้วยก็มีทั้งคนเวลทั้งคนฟาร์มเงินนะครับเนี่ยมีแทบทุกห้องเลยเนาะที่แบบว่าเราวิ่งมาเนี่ยนี่ก็เจอคนนี่ก็เจอคนใช่ไหมก็เป็น map ยอดนิยมอีกตัวหนึ่งครับ ถัดมานะครับช่วงเลเวล 175ถึง180 นะครับก็จะเป็นตัวดันแมกมา3ครับก็อันนี้เราได้หลุดออกมาจากตัวดัน Illusion สักทีใช่ไหมครับเป็น map ปกติบ้างแต่ว่า map นี้เนี่ยจริงๆแอบไปวุ่นวายนิดนึงนะคือมัน warp เข้าไอตัวแมกมา3ตรงๆไม่ได้ครับต้อง warp ไปชั้น2แล้วก็เดินต่อนะครับเนี่ยไอตัวเนี่ยคือชั้น3ถูกไหมเจกด move ไปไม่ได้นะครับต้องแบบว่า warp ไปชั้น2แล้วก็เข้า warp ต่อไปชั้น3แทนนะครับก็จะเป็นอย่างนี้แทนวิธีการไปก็จะเป็นขวาล่างนะครับแอบ warp ไปยากนิดนึงหมายถึงว่าวิ่งไปยากนิดนึง เดี๋ยวผมกดพุดดิ้งแล้วกันจะได้เดินไปไวๆนี่นะครับเดินไปตรงขวาล่างนะแล้วก็ map นี้มันก็จะดีหน่อยก็คือเป็น map ยอดนิยมใช่ไหมแต่ว่าดีตรงที่มันมีให้ย้ายแนวได้นะครับ เนี่ยอย่างอันนี้ก็คือเข้ามาเจอที่ย้ายแนวเลยใช่ไหม แนวปกติคนเยอะอาจจะย้ายไป A ไป B อะไรก็ได้ครับลองดูก็เป็น map ที่เวลไวมากเวลไวเพราะว่ามอนมันปริมาณเยอะเนี่ยแหละไอตัวเนี้ยเอ้ยแต่ว่าวันนี้คนเยอะจังอันนี้ไงแต่ว่าขนาดคนเยอะก็ยังเจอกองใหญ่ๆบ้างใช่ไหมครับอันนี้ก็อยู่ถึง180นะครับหรือว่าจริงๆจะเมื่อก่อนเนี่ยคืออยู่เกิน180ไปไกลด้วยนะแต่ว่าอันนี้อ้าว buff ผมหมดแป๊บนึงไล่มีหลอดเลยเมื่อก่อนอยู่ไปไกลเกิน180ด้วยนะครับแต่ว่ามันมีไอตัวดันน้ำเข้ามาครับกลายเป็นว่าไปเวลตัวดันน้ำไวกว่านะครับก็เดี๋ยวเราไปดูต่อกัน ถัดมานะครับเราก็จะมาไอตัวดันน้ำ Illusion อีกรอบหนึ่งครับแต่ว่าจะเป็นช่วงชั้น2นะครับเลเวล180ถึง200นะครับอันนี้ส่วนตัวเจว่าเท่าที่เจลองมานะมันเวลคือแบบว่าไวสุดแล้วนะอยู่อันนี้ถึง200ได้เลยนะครับแต่ว่าบางทีมันอาจจะคนเยอะไงถ้าเกิดสมมติคนเยอะอาจจะต้องไป map มังกรตอน192แทนนะครับก็แล้วแต่ตอนนั้นละกันว่าเราเจอคนเยอะหรือเปล่าคนไม่เยอะก็200นะครับวิธีการเข้าก็แบบเดิมเลยนะครับก็คือไปนี่เลยไปตัว map ตะเกียแล้วก็คุยอีกชั้นหนึ่งนะครับเนี่ยเราเข้ามาตรงนี้ใช่ไหมตะกี้เราก็รับ quest ตรงนี้แล้วก็ตีมอนใช่ไหมเราคุยกับตัวยามเนี่ยครับอันนี้ก็จะไปชั้น2แล้วก็มี quest ของตัวชั้น2ด้วยนะครับ ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้เนาะก็คือดันคล้ายๆเดิมเลยแหละแต่ว่าเป็นมอนเลเวลเยอะขึ้นนะครับเนี่ยก็ตีได้ใช่ไหมอันนี้ผมต้องเปลี่ยนเสื้อนิดนึงไหม เดี๋ยวนะเปลี่ยนเป็นไม่ต้องเปลี่ยนแล้วกันช่างมันแล้วกันใส่นี่แหละ <laughs> เพราะว่าไม่ได้เอาเสื้อไอตัวดันน้ำมาแต่ว่ามันก็นี่ครับเลือดมันก็ไม่ได้เยอะเกินไปก็ตีทีเดียวตายเหมือนกันนะครับแล้วเนี่ยก็ฟาร์มได้มอนก็เยอะประมาณนึงอันนี้ทำไมวิ่งไม่ค่อยเจอไม่รู้ปกติมันจะเยอะมากเลยนะ ก็ประมาณนี้ครับตัวดันน้ำก็อยู่ถึง200ได้เลยนะครับหรือว่าถ้าเกิดคนเยอะก็เดี๋ยวจะไปเป็น map ดันมังกรตอน192ที่กำลังจะพูดถึงครับ สุดท้ายนะครับก็จะเป็นตัว map ดันมังกรครับมาได้ตอน192นะครับแล้วก็อยู่ถึง200ได้เลยก็อันนี้แอบวุ่นวายนิดนึงเพราะว่ามันต้องไปรับ quest ที่เมืองด้วยแต่ว่าก็เชียร์ว่าให้ไปรับก่อนนะครับเพราะว่าให้ EXP แบบว่าดีมากเลยนะครับไม่รับก็อาจจะน่าเสียดายนิดนึงใช่ไหมต้องไปรับที่ฮูเกลนะครับ ก็มาตรงนี้นะครับ warp มาฮูเกลก่อนแล้วก็ขึ้นมาด้านบนแถวแถวคาฟ้านะครับจะเป็น NPC ตัวแป๊บหนึ่งนะเดินไม่ถึง ก็คือจะเป็นตัวนี้นะครับตัวผู้หญิงนี่นะก็คือรับ quest ให้หมดทุก quest ใช่ไหมครับแล้วก็ไปตีมอนแล้วก็ไอตัว quest เนี่ยเผื่อใครไม่ทราบนะครับไอพวกสมุดคูณหรือว่าสารพัดของที่เพิ่ม EXP ให้เรานะครับสามารถเพิ่ม EXP ให้ quest ได้ด้วยนะก็คือสมมุติแบบก่อนกัมจะหมดเนี้ยอย่าลืมมาส่ง quest ก่อนไอตัวสมุดคูณเราหมดอะไรงี้นะครับ ทีนี้ก็รับ quest ตรงนี้แล้วใช่ไหมครับตอนส่งก็ต้องมาส่งตรงนี้นะครับแล้วก็ทีนี้เราก็ไปหาตัวมอนได้เลยแต่ว่าทีนี้แอบไปลำบากเหมือนกันอารมณ์เหมือนแมกมานะครับที่แบบว่าเรา warp ไปชั้น4ตรงๆไม่ได้นี่มันมังกรชั้น4ใช่ไหมต้อง warp ไปชั้น3ก่อนแล้วก็ค่อยคุยเพื่อเข้าไปชั้น4นะครับไม่รู้ทำไมเหมือนกัน warp ไปตอนชั้น4ตรงๆไม่ได้เนี่ยต้องเข้ามาตรงนี้แล้วก็คุยกับป้ายนะครับ ก็หน้าตาจะเป็นดันประมาณนี้เหมือนเดิมเลยเหมือนชั้น3เลยคือเสียงเพลงอะไรจะแบบน่าเบื่อนิดนึงอ่ะ <laughs> แต่ว่ามันก็เวลไวแหละเนาะ อันนี้จะมีปัญหาเรื่องธาตุนิดนึงนะมันมีตัววิญญาณ แต่ว่าก็มีปัญหาแค่ของสายเจแหละมั้งสายเจถ้าเกิดอย่างในจอเงี้ยมันใช้โคเมตใช่ไหมครับมันจะยิงไอ้นี่ไม่ตายอ่ะมันจะไม่ใช่ยิงไม่ตายมันจะยิงไอ้พวกธาตุวิญญาณไม่เข้านะครับก็อาจจะเวลได้ไม่เต็มที่นิดนึงไอ้ตัวสีขาวเนี่ยตีไม่โดนก็ไม่เป็นไรก็ตีตัวสีอื่นก็ไวโอเคครับ โอเคก็คิดว่าน่าจะมีแค่เท่านี้แหละครับสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าเกิดถูกใจยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณมากเลยครับผม
วิ่งไปยังพรุ่งนี้ ไม่ว่าที่ที่ไปลับลายาวนาน และแห่งที่บูดเหยียบลงไป ทุกเรื่องราวจะช่วยให้เรามุ่งก้าวเดินไป You gotta face the world.